สบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะสาวแพก็ได้มาหาสาวแมง สาวปออยู่ห้วยยางเนาะ ซุปเปอร์
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ใหญ่เนาะ เพิ่น สาวแพก็ได้มาพ้อเพิ่นเนาะ ดีใจหลายที่มาแล้วก็เห็นเพิ่นอยู่ในเฮือนเนาะ
โดย
ที่แรกสาวแพคิดว่าสิบ่เห็นบ่พ้อเพิ่นแหล้วเนาะ แต่สาวแพก็ดีใจหลายๆ เนาะ
กะเพิ่นก็ได้แวะเข้ามาหลิ้นนำเฮาเนาะพี่น้อง ปกติสาวแมงปอก็จะเป็นคนที่บ่ได้อยู่เฮือนดอก บ่ออกนากะไปหลิ้นนำหมู่เนาะ อยู่นาสาวบิวพี่น้อง กะเพิ่นกำลังเฮ็ดเถียงเนาะ แต่ว่ามื้อนี้กะ <laughs> ดีแล้วที่เพิ่นเข้ามาพ้อเฮา ปกตินี่บ่พ้อเนาะ กะที่เพิ่นมานี่กะแบบอยากให้สาวแมงปอฝากช่องให้หั้นแหละพี่น้องเนาะ กะเพิ่นกะเป็นช่องน้องใหม่ กะเพิ่งแบบว่าเพิ่งตั้งเนาะ ฮอดเดือนแล้วบ่
บ่ฮอด ฮอดสองสามมื้อ
หาก็ได้สองสามมื้อเนาะ ก็ยังบ่ทันได้ฮอดเดือน ก็ผู้ติดตามหาก็ได้จักคนก็แปดบ่
แปด
แปดหรือเจ็ด ก็หาก็ได้แปดคนเนาะพี่น้อง กะเพิ่นก็เลยเข้ามาหาสาวแมงปอเนาะ เพื่อที่แบบว่าสิให้สาวแมงปอนี่ ฝากช่องให้เนาะ ก็ซึ่งแบบได้เข้าคลิปนำกัน มันจั่งสิแบบว่า มันจั่งสิอันนั้นกว่าหั้นแหละพี่น้อง เข้าคลิปนำกันมันสิแบบโอเคกว่าแบบแชร์หั้นนะ กะแชร์กะสิแชร์ต่างหากเนาะ แต่ว่าอันนี้เข้าคลิปนำกันมันสิอันนั้นกว่า แต่ว่าคลิปกะเฮาก็ได้ถ่ายเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สาวแมงปอก็ได้ถ่ายแล้ว กะมาในเฮือนกะบ่มีหยังดอกพี่น้องให้เพิ่นกินเนาะ เพราะว่าข้าวสาวแมงปอก็อยู่นาพุ้น <laughs> อยู่นาเนาะ ก็เลยแบบว่าอยู่เฮือนก็เลยพากันตำส้มบักยมกิน แต่ว่าก็กินไปที่เรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็ได้ฝากช่องให้สาวๆ เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ กะจะได้กะฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพื่อให้เพิ่นผ่านเนาะ 1,000 คนหรือว่า 1,000 ซับเนาะพี่น้อง แล้วกะ 4,000 ชั่วโมงเนาะ เพื่อให้เพิ่นได้มีรายได้หั้นแหละพี่น้อง ให้มีรายได้เนาะ เพื่อครอบครัว เพื่อใช้จ่ายในครอบครัวแหละพี่น้องเนาะ หมากพริกเกลือแป้งนัว คือซึ่งแบบว่าการไปการมาก็ยังบ่สะดวกสบาย หาเงินหาคำก็ยังยากอยู่เนาะพี่น้อง ก็จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นแฮงเชียร์แฮงใจให้เพิ่นได้ผ่านกฎได้ไวเนาะ เพิ่นก็ซึ่งเฮ็ดครั้งแรกก็แบบว่าการเว้าการจาก็ยังจะบ่แบบเลื่อนไหล หรือว่ายังบ่ชัดบ่เจนเนาะ ยังแบบเกอะๆ กะๆ ยังบ่เก่ง ก็พู้นแหละ ต่อไปพู้นแหละเนาะพี่น้อง ก็คือสิเก่งเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอก สาวๆ เพิ่นก็เข้ามาเพราะว่าก็อยากให้สาวแมงปอฝากช่องให้เนาะ ซึ่งแบบอยู่บ้านเฮามันก็บ่มีเวียกบ่มีงานหั้นแหละพี่น้อง บ่มีเวียกบ่มีงานเฮ็ด ก็ต้องดิ้นรนหาเงินแหละพี่น้อง พอได้ใช้จ่ายเนาะ หมากพริกเกลือแป้งนัว ແບບກໍພໍໄດ້ໃຊ້ໄດ້ຈ່າຍເນາະ. ຖ້າຊິໄປໄທກໍແບບດ່ານເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອັດຕະໂນມັດ <laughs> ຍັງບໍ່ໄດ້ລຽບຮ້ອຍແບບ 100% ຫັ້ນນະ ຍັງແບບຍັງຫຍຸ້ງຍັງຍາກຢູ່ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ສະດວກສະບາຍປານໃດເນາະ ການໄປການມາກໍໄດ້. ພຸ້ນແຫຼະ ຄັນຊິໄປກໍຕ້ອງແບບວ່າ ແບບມັນນັ້ນລົງໂຕເນາະ. ກະເຫັນແຕ່ໃນອັນເຂົາເຈົ້າແຊຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າແມ່ນແທ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຂີ້ຕົວະ ກະເຫັນຫຼາຍເທື່ອກະມີແຕ່ຕົວະເນາະພີ່ນ້ອງ ກະບໍ່ໄດ້ເປັນຈິງຈັກເທື່ອ. ອັນນີ້ກະເຫັນແຕ່ເພິ່ນແຊວ່າໄປໄດ້ແລ້ວ ແຕ່ວ່າໃຊ້ເປັນພາສປອດ ແລ້ວກະໃບສັກຢາເນາະ ແຄ່ນັ້ນ ແຕ່ກະບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຈິງຫຼືບໍ່. <laughs> ເຈົ້າຂອງຊ່ອງອາດຊິບໍ່ໄດ້ເວົ້າເດີພີ່ນ້ອງ
ສາວແພເວົ້າບໍ່ຄ່ອຍເກັ່ງເນາະ
ເວົ້າບໍ່ເປັນປານໃດ.
ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີ ຄັນສາວແພເວົ້າບໍ່ຄ່ອຍເກັ່ງເນາະ ສາວແພຍັງແບບ
ເພິ່ນກະຍັງຊ່ອງໃໝ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກະຍັງເວົ້າບໍ່ເກັ່ງປານໃດ. ຈັ່ງໃດກະຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປຕິດຕາມໃຫ້ເພິ່ນແດ່ເດີ ເພື່ອໃຫ້ມີລາຍໄດ້ເນາະ ອັນລາຍໄດ້ໃນຄອບຄົວຫັ້ນແຫຼະ ພໍໄດ້ໃຊ້ໄດ້ຈ່າຍ ບໍ່ມາກຫຼືຫຼາຍ ບໍ່ຫຼາຍຫຼືໜ້ອຍກໍໄດ້ເນາະ ກໍຝາກທຸກຄົນຫັ້ນແຫຼະ. ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ກໍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບຄລິບເອົາໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດແຊ ກົດໄລ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ເນາະ ທີ່ສຳຄັນຢ່າລືມກົດສັ່ນກະດິ່ງ ຊິໄດ້ບໍ່ພາດ ຫັ້ນເດ ນີ້ແຫຼະ <laughs> ເວົ້າຈົນກາຍເປັນຄລິບເຈົ້າຂອງເລີຍ. ມາແລ້ວໄປຕັດອອກເດີ ຕັດອອກເປັນຢູ່. ກະຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດແຊ ກົດໄລ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ເນາະ ທີ່ສຳຄັນກໍຢ່າລືມກົດສັ່ນກະດິ່ງເນາະ ຊິໄດ້ບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆຂອງຊ່ອງສາວແພພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກະຊິມີໄອເດຍອອກມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເລື້ອຍໆຫັ້ນແຫຼະເນາະ ວ່າວິທີການເປັນຢູ່ຂອງເພິ່ນມັນເປັນແນວໃດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກະເພິ່ນກະຊິຝຶກເວົ້າໄປເລື້ອຍໆຫັ້ນແຫຼະ ເພື່ອໃຫ້ແບບເກັ່ງ ແລ້ວກະໃຫ້ຄ່ອງໂຕເນາະ. ກະຕອນນີ້ກະຍັງຊິບໍ່ເກັ່ງປານໃດ ກະຕໍ່ໄປກະຄົງຕ້ອງເກັ່ງຫັ້ນແຫຼະ. ຝາກແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ສາວແພ ສາວນາຈານ Channel. <laughs> ສຳລັບມື້ນີ້ກະໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.